อ่ะทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะผมมา ซึ่งวันนี้ทุกคนเราจะไปทำการเล่นกันนะ ซึ่งผมใช้เป็นตัวดาวกระจายนะครับผมเออโอเคงั้นแต่เราไปเจอกันในเกมเลยนะครับผมไปดูกัน อ่ะทุกคนตอนนี้นะครับ ผมต้องใช้วีล่านะผมคือแบบเพื่อนมันแบบเหมือนมันกดล็อกไว้เลยแล้วมาคือเข้าเกมปุ๊บมันได้เลยนะเออ ผมก็ยังสงสัยอยู่ ว่าทำไมนู่นเข้าเกมปุ๊บมันได้ปั๊บเลย โอเคซึ่งเราจะเปลี่ยนเป็น เพิ่มเลือดเหมือนเดิมนะโอเค เปลี่ยนมันตามเดิมทุกคนคือเพิ่มเลือดเหมือนเดิมมาแหละ ส่วน skin ตอนนี้อะไรผมก็ไม่มีนะ ก็ใช้ตัวปกติแหละ อุ้ยอะไรย้อนว่ะย้อนแบบ แบบคือไม่อยากเชื่อนะเข้าใจธนูอ่ะมีทุกคนแบบเล็งไว้เรียบร้อยอ่ะ คือเกมปุ๊บคือมาโดนเอาไปแล้วเรียบร้อยอ่ะเออ ไม่รู้เราไม่รู้เพื่อนมันใช้เก่งหรือเปล่าไง ผมต้องการสองตัวนั้นไงเออ คือผมใช้ตัวนั้นได้พอได้อยู่เออ แต่ตัวอื่นอ่ะ กากมาก <laughs> นะครับผมเออใช้ได้สองตัวนั้นอ่ะทีนี้ตอนนี้เหมือนโดน buff damage นะทุกคนเพราะอะไรรู้ไหมแม่ง damage มันนะทุกคน เบามาก ตีแทบไม่เข้าเลย เมื่อก่อนโอ้โหมันตีทีนึงแบบหายไปโคตรเยอะขนาดไม่ได้ซื้อดาบไม่ได้ซื้อเลยนะ มันตีธรรมดาทีนึงหายไปโคตรเยอะเออ เมื่อก่อนสานินดีมากนะครับผมแต่ตอนนี้มันโดน buff มานะอืม เบามากเลยนะนี่ โอเค เดี๋ยวก็มาแล้วแหละ ดินต้อนรับสู่ ROV นะมันก็มา <laughs> อืมได้ยินบ่อยจนชิน มายังมายัง โหลตันเยอะทุกคนแล้วนั่นแหละเกิดไปเต็มทุกคนแล้ว เต็มอยู่ก็มีผมคนเดียว <laughs> เอาสองคนสองคนโอเค เอามันไม่มีด้วยว่าผมปิดไปแล้วเนาะ ใช่สตันความเสียหายวงกว้างอะ ความเสียหายวงกว้างก็แล้วกัน อือฮึ ไม่เห็นมีใครมาผมเลยนี่นี่นี่มีมาอยู่ ย้อนย้อนย้อน ย้อนมา ผมรอตรงนี้แหละ อ่า สันนี้สันนี้สันนี้แรงสันนี้แรง ระวังระวัง เออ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 เฮ้ยตัวนี้ใช้ได้ว่ะ ไม่ใช้ได้ละไอ้ สายหาแล้ว อูมันเข้ามาในป้อมอย่างนี้เลยเหรอเรียบร้อยผมได้หนึ่งคิว เออ ไม่ได้นะเว้ยไม่ได้นะเว้ยเออตาย โดนวงบีบตาย อือฮึ แต่ว่าน้องลูกกระจอกพวกนี้เอาเอาให้ตายก่อน อู้ไม่ไหวไม่ไหว เกือบตายทุกคนที่ตัวนี้ก็ใช้ได้นะสตันนี่ ได้อยู่ได้อยู่ หนึ่งไม่ไหวทุกคน เออ เกือบตุยเหมือนกัน อืมอุ้ยสานิตมา แต่สานิตไม่ต้องห่วงอยู่แล้วสานิตมันตีระยะประชิด นะครับผม อ่ะฮะตีไปก่อน อือ ปึ๊บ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 โดนกู ชิชิชิ มันล็อกแต่ผมอะ มันไม่ไหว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  ขอกลับก่อนนะเพื่อน อันนี้ก็ไม่ไหวจริงๆเออ โอเค โอเคเอ้า นี่จะปล่อยได้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยจะเพิ่งมีใครยิงเข้ามาทะลุป้อมผมนะเว้ย เออเรียบร้อย มันต้องรอตั้งห้าวิอ่ะ อืม ไปไปรีบกลับรีบกลับรีบกลับ รีบไปช่วยเพื่อนก่อนตอนนี้ เพื่อนกูมาช่วยแล้ว เพื่อนกูรีบหนีเข้าป้อมแล้วตอนนี้ ไป ตอนนี้ผมต้องให้ได้รีบรีบให้ได้ skill ก่อนตอนนี้ อืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าฮะอ่าฮะ เดี๋ยวนี้ผมตีนี่ก่อน นี่ คุยใช้ได้แล้วเนี่ย ความโหดมันเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊ม เรียบร้อย ปึ๊บปึ้งแตกแตก เฮ้ยแม่งถือดาบใส่พับใส่ไกลเลย ฮะ ปิ้วโอเค โดนกู อือฮึ อือฮึ ไปไป จำนวนเฮ้ยได้ครบ skill แล้วสวยสวย มันต้องอย่างนี้ครับ ให้ครบซื้อของก่อน เออเดี๋ยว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  ดาบแดง ดาบดาบดาบ อุ้ยสองพันสี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่างมัน เดี๋ยวเดี๋ยวดาบแดงไงช่างมันทีหลัง กูใครไม่ยิงอะไรไปนั่นน่ะ เพื่อนกูมาแล้วกูมาแล้วโอ้โหแรงแรงแรงตัวนี้แรงไม่ใช่หมายถึงไม่ได้หมายถึงผมนะมันนั่นแหละแรงเออฟูเล่นฟูเล่นฟูเล่น อุ้ยเชี่ยเชี่ยเออไม่ไหวเพื่อน ไม่ไหว ไม่ไหว เฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอุ้ย เฮ้ย เนาะผมเล่นตัวไหนก็ถ่ายทุกตัว เออ แนะนำว่าอย่าให้ผมได้เล่นนะผมเล่นตัวไหนตายหมดแน่นอน อย่าว่ามึงจะได้รอดนะผม ยังไงโหเพื่อนกูยังรอดอีกเหรอ จะ warp กลับแล้วผมต้องเป็นคนไปดูแทนนาทีนี้ เพื่อนมันจะ warp กลับแล้ว โอเค เรียบร้อย ทีนี้ผมต้องเป็นคนไปดูวงแทนละให้มันไปดูป้อมไปดูป้อมไม่ดูวง มามา อุ้ยไอ้ตอนนี้ผมต้องเป็นคนดูป้อมแทน ปิ้ว ไม่โดน อ่าฮะ ปึ๊บยิงไป ยิงกูยิงกูยิงก่อน ยิงไปก่อน ไม่รู้ว่าไงแหละยิงก่อน สวย เฮ้ย เพื่อนยังไม่มาเลยวะ อือฮึ ไป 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 แตกไป อ่ามันยังมันยังไม่ออกหรอกทิ้งมากผมก็รีบวิ่ง เออนะผมเพราะว่า ถึงยังไงก็ช่าง <laughs> มันตามผมไม่ทันหรอก ปิ้ว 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 อือฮึ อือฮะ เฮ้ยไม่ทันหาเลยเลยมันจะมาหากูแล้วมันจะมาหากูแล้ว นี่มี skill กระโดดด้วยแม่งแม่ง ไม่ไหวไม่ไหวเพื่อนช่วยด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเพื่อนเออ นั่นแหละเพื่อนที่ดีต้องอย่างนี้ไอ้ไอ้ห่าแม่งเล็งแต่กูเออ เฮ้ยมันเล็งแต่กูจังวะกูไปดีกว่า กูไปดีกว่า เฮ้ยตอนนี้ได้เลือดแล้วได้เลือดแล้วไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวนึง อืม โอเค มามา เดี๋ยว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 ผมต้องซื้อของก่อน อะไรเนี่ยตอบโต้แทง ความแรงขี้ความแรงขี้ก็ได้อะ มา ความแรงขี้โอ้ยรำคาญจริงๆมาเอาซื้อน้องนาไปก่อนมา โอ้โหมึงโดนกูลุมสามมึงโดนทีมกูลุมสาม โหมา โอเคโอเคโอเค โอเคครับไม่ยากครับไม่ยากครับทีนี้ไม่ยากแล้วครับเรียบร้อย สบายบือโหแตกหมดทีมมัน ไปเลยไปเลยไปเลยกู มันจะแย่งคิวกันสักหน่อย อือฮึอุ้ยแตกดอกหนึ่งแล้วแรงแล้วเนี่ย ปิ้วเรียบร้อยไอ้นี่ตัวดีเลยกูโคตรเกลียดมึงเลยเนี่ย หือะไรต่างคนก็ต่างยิงไปดิครับ หาบอมมันแตกแล้วมึงบอมแตกแล้วนะมึงเอ้ยจะตายจะตาย ไม่ไหวเฮ้ยไม่ไหวเฮ้ย ช่วยกูด้วย ปึ๊กเรียบร้อยได้คิว ไม่ได้ดีกว่า เวียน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 ครับ เฮ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ช่วยกูด้วย รีบว้าวกลับแล้วทุกคนไม่ได้แล้วจะตายแล้ว เอากลับก่อนเออโอเคโอเค เรียบร้อยเรียบร้อย มา ตายแล้วไปไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อน ตอนนี้อ้าวแล้วเพื่อนผมหายไปไหนกันหมดวะ อ้าวเพื่อนกูตาย เออแม่บอกเพื่อนมันตาย อ้าวมันไม่มากับกูเพื่อน เอ้าไปไหนกันวะ ตอนนี้อยู่ที่ป้อมรอเพื่อนก่อน มันไม่มีใครมาเลยเอ้ยมาแล้ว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 มากันแล้วมากันแล้ว โอเค อือฮึอือฮึอ่าฮะ ไป ปึ๊บปึ๊บ มันเห็นมีตัวอยู่ตรงนั้นจริงๆด้วย เออ โอเค เฮ้ย มึงบังอาจมาทำป้อมกับกูอย่างนี้ได้ไง มึงกล้าเลยเหรอ ไม่เห็นกูอยู่ตรงนี้หรือไง ไม่เห็นเหรอมึงไม่เห็นเหรอ ตายหมด แต่ทีนี้ก็ ซื้อโรงงานนี้ไปก่อนเหมือนกัน อ่าฮะอันนี้เพื่อนผม ก็ว่าจะเข้าไปซัดหน่อยเมื่อกี้ตอนแรกเพื่อนกูเอง อ่าฮะ ทีนี้มึงก็ซัดกันเองนะกูช่วยไปแค่นี้แหละอ่ะไป ทีเราก็จัดกันเองเลย นั่นคือเรื่องของมึง ยังไม่ได้อีกเหรอเดี๋ยวนึงกระดานละกระดานละ ไป ไป ได้แล้วโอเค อ่าฮะอ่าฮะให้ข้างในมีคนว่ะอู้สองสองสอง สองสองสองชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เอาชิบหายเอ๊ะเอ๊ะเน็ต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  เน็ตหลุดเน็ตหลุดเน็ตหลุดเน็ตเน็ตเน็ตเฮ้ยเน็ตโคตรเลย เออยิงไปปล่อยไปปล่อยเออเฮ้ยเน็ตเป็นหาเลยเนี่ย แม่งเน็ตเน็ตกระสุนมาก เน็ตเน็ตทุเรศมากทุกคนเมื่อกี้โอ้ กูตกใจหมด นึกว่ากูจะไม่รอดแล้ว โอ้ มึงตายไอ้นั่น เรียบร้อยฮะ <laughs> ตายเลยตายเลย วงยังอยู่ ปับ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 แตก อืมโคตรรัวกันครับงานนี้ ปิวปิวโอ้โห รถจังไวทุกคนโอเคทุกคนโอ้โหงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมไว้กันปีหน้าสำหรับปีนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายไปแล้วจ้าชนะใสๆครับ